สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองที่ยังตกค้าง หรือว่ายังไม่ได้รับเงินนะคะ ก็กรุณานะคะ ตรวจสอบตัวเองแล้วก็ทำตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะที่ไม่สามารถได้รับเงินตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองก็ขอให้ทำตามนี้นะคะก็คือหนึ่งขอให้เกษตรกรที่มีบัญชีธนาคารธกสไม่ถูกต้องก็อย่างเช่นบัญชีปิดนะคะไม่ได้เดินบัญชีต่อเนื่องหรือว่าบัญชีร่วมกับผู้อื่นซึ่งทางธนาคารธกสไม่สามารถโอนเงินให้ได้นะคะให้ไปติดต่อที่ธนาคารธกสด่วนเลยนะคะหรือว่าดำเนินการเป็นบัญชีพร้อมเพย์จะดีที่สุดนะคะสองก็คือเจ้าของสวนที่แจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางก็คือบัตรสีชมพูพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะที่ไม่อยู่ในพื้นที่สวนยางตั้งอยู่ที่ยังไม่จับพิกัดแปลงนะคะให้ช่วยติดตามหรือว่าติดต่อผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าหน้าที่กยทในเขตพื้นที่สวนยางที่ตั้งอยู่ให้ไปจับพิกัดแปลงให้เรียบร้อยนะคะและสามนะคะก็คือกรณีเจ้าของสวนที่ขึ้นทะเบียนได้เสียชีวิตลงหรือว่าติดคุกเจ็บป่วยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะคะก็ขอให้ทายาทนะคะติดต่อเจ้าหน้าที่การยางแห่งประเทศไทยเพื่อขอรับรองสิทธิ์แทนนะคะหรือว่าขอรับสิทธิ์แทนผู้ที่เสียชีวิตนั่นเองนะคะหรือเรียกง่ายๆก็คือเจ้าของสวนเดิมนั่นเองค่ะและข้อสี่นะคะกรณีเกษตรกรที่มีสิทธิ์แต่ไม่อยู่ในพื้นที่สวนยางตั้งอยู่นะคะถ้าเกิดว่าได้รับจดหมายแจ้งเตือนจากการยางแห่งประเทศไทยขอให้ติดต่อกลับไปหาเจ้าหน้าที่การยางแห่งประเทศไทยโดยด่วนนะคะสำหรับกรณีที่เจ้าของสวนนะคะเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ไม่อยู่ในพื้นที่ที่ปลูกยางนั่นเองนะคะทั้งหมดเลยที่กล่าวมานะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราติดต่อธนาคารธกสและการยางแห่งประเทศไทยด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รับสิทธิ์การจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราระยะที่สองนะคะหรือว่ามีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้นั่นเองนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านเลยนะคะซึ่งการจ่ายเงินส่วนต่างยางพาราดำเนินการนะคะมาถึงงวดที่สามแล้วต่อไปก็เป็นงวดที่สี่นะคะสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะถ้าเกิดว่ามีข่าวความคืบหน้าอย่างไรเกี่ยวกับการประกันรายได้งวดที่สี่จะรีบมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านให้เร็วที่สุดนะคะ